สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนลค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะพาเพื่อนๆมาเก็บผักตำลึงฝรั่งนะคะ นี่ค่ะข้างรั้ว ข้างบริษัทที่ทำงานของพี่สาวนาค่ะนี่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ของพี่สาวพี่สาวนาทำงานอยู่นะคะ <laughs> นี่ค่ะเราจะเก็บแต่ยอดสีขาวๆนะคะกำลังอ้วนกำลังอวบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดูนี่ค่ะ งามมากเลย นี่ยอดสีขาวจะไม่ขมนะคะเพื่อนๆนี่ งามมาก โอ้ยวันนี้เตรียมตะกร้ามาพร้อมเลยนะคะเพราะว่า รู้ว่ามันเป็นยอดพี่สาวนาบอกว่ามันเป็นยอดนาไปเก็บเลยป่ะนี่ค่ะ โอ้ยงาม เอาไปทอดใส่ไข่นะคะวันก่อนเก็บไปทีละ โอ้มีรอยคนเก็บด้วยค่ะนี่เห็นไหมคะ งาม นี่ มีคนเก็บไปแล้ว ยอดอ้วนๆใหญ่ๆนะ <laughs> นาก็จะเก็บเอาแต่ยอดอ้วนๆใหญ่ๆนะคะ นี่ เอาแต่ยอดๆเขาเลย นี่ค่ะ เห็นป่ะนี่ค่ะ โอ้ยเอาตรงโน้นดีกว่าโอ้ยมีคนเก็บไปแล้วนี่ค่ะ <laughs> มีคนเก็บไปหมดเลย <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิ มาช้าอีกแล้วค่ะคนเก็บไปเต็มไปเบิดเลย <laughs> ไปเบิดแล้วนี่ แต่ก็เยอะนะคะเดี๋ยวเราไปหาเอาข้างหน้าเยอะแยะค่ะนี่ เพิ่นไล่เอาแต่ยอดใหญ่ๆไปเหมือนกันนะเนี่ยค่ะ พี่สาวนาหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ นาก็จะเก็บเอาไปสักนิดหน่อยพอค่ะพอแกงพอกิน โอ้ยลมก็แรงค่ะเพื่อนๆค่ะ โห นี่ ยอด สลูสลามเลยมันอยู่ฝั่งโน้นก็มีนะคะเพื่อนๆเต็มไปเบิดค่ะนู่น โหนี่ค่ะ มีคนเก็บไปเต็มไปแล้วดิ นี่ค่ะ งามนี่ค่ะ ใส่ตะกร้าก่อน ต่อค่ะต่อค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้โหงามจังเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยลมก็แรงเนาะ นี่ค่ะยอดสมุนหมุนเลยอุ้ยหล่น นี่ ใส่ตะกร้า เอาแต่ยอดเขาเลย ค่ะไปหล่น คอหักไปเลย ค่ะ ยอดแดงก็มีนะคะนี่ ยอดแดงก็มียอดขาวก็มีค่ะ ยืนบังกล้องเพราะว่าลมแรงค่ะ นี่ค่ะ นี่งามงาม เอ้ย ตะวันก็แทงตา โอ้ยมีคนเก็บไปแล้วนะคะนี่ <laughs> ดูเพื่อนๆนั่นยอดนั่นน่ะมีคนเก็บนะคะนั่นน่ะไม่ใช่นานะ <laughs> นามาช้า เขาเก็บไปเกือบหมดแล้วนี่ค่ะ รั้วกินได้ค่ะรั้วกินได้เนอะค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เห็นยังคะ ยอดชุนบุญเลย เอ้ย เด็ดดังป๊อกป๊อกเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะนู่นค่ะเอาตรงนู้นดีกว่า งาม นี่ โอ้ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นยัง มีคนเก็บอะ ก็มันกินอร่อยเนาะใครก็เก็บนะ <laughs> โน่นค่ะ โอ้ย รั้วกินได้รั้วมันก็สูงกว่าคนเนาะ น่าจะเอาที่อ่อนๆเลยนะคะ มันเยอะไม่ต้องนี่ค่ะเนี่ยดูค่ะเขารอยคนเก็บไปแล้ว เราก็จะเลือกเอานี่ค่ะมีรอยคนเก็บ โอ้ นู่นนะคะเพื่อนๆดูส่องไปเต็มเลย แต่ตรงนี้ยอดไม่ค่อยอ้วนนะคะตรงนั้นยอดอ้วน มันเฉี่ยวไปหมดแล้วเนาะค่ะ ลมแรงลมแรงเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ นี่ค่ะ โอ้ เพื่อนค่ะ เก็บที่3ยอดเลย นี่ค่ะ เก็บ แป๊บ แป๊บ แป๊บนี่ค่ะ โหยอดนี้ยังงาม โผล่มานี่นี่ นั่น เอาแต่ยอดจริงๆเลยนะคะไม่เอา โอ้ยตรงนั้นสูงค่ะนุ่น เอาไงเอา นี่ค่ะ มาค่ะยื่นไม้ยื่นมือมา ใครอยากเก็บ ยอดอย่างงามอุ้ย หักกระเด็นใส่หัวเลย สูงสูง สูงสูงก็เอาไม่ถึงค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ โอ้โหนี่มันกำลังแตกใหม่นี่ค่ะมีคนเก็บมัน นี่ค่ะ โอ้ย กำลังอ่อนๆเลยอ่ะเพื่อนๆดึงเอาลงมาเลย เดี๋ยวเทศบาลเขาก็มาตัดนะคะเพราะว่า มันจะคุมไปทางเขา เทศบาลเขาก็จะมาตัดทิ้งค่ะ เราก็จะไม่ได้กินแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่า รัฐบาลเดนมาร์กเขาก็จะประมาณนี้เนาะ โอ้ยมันงามค่ะเพื่อนๆ จะพอแล้วนะคะนี่โน่นยังยาวไปนู่นนะคะ เดี๋ยวมาไล่เอายอดอ้วนๆ ดังก๊อกก๊อกก๊อกเลยค่ะ นี่ โอ้โหยอดเขา เพื่อนขา เอาอะไรมาเปรียบนี่คะ ขาวปูนแก่นเลยอะ ไม่รู้จะเอายอดไหนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ โอ้โห โอ้ งาม โหมุมนี้อย่างเยอะเลยค่ะ โอ้ยมีแรงเก็บค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย เก็บไม่ไหวแล้วค่ะเยอะเกิน <laughs> ดูค่ะเพื่อนๆไม่ใช่นาแกล้งพูดนะมันเยอะจริงๆ นี่ ปาด โอ้โห เนี่ยกลุ่มเดียวนี่ก็พอแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ หล่นมือไปละ นี่ค่ะ นี่เห็นยังคะ เนี่ยนะเอาตรงนี้ก็จะพอแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มันเยอะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ มาเก็บใหม่มันก็คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะเพราะว่ายอดเขาก็จะยาวไปแล้วเนาะค่ะ มันก็จะไม่อร่อยแล้วแหละเพราะว่า ยอดเขาก็จะกั้นยอดนะคะเขาเรียกอะไรอะคะ เขากั้นยอดแล้วมันก็จะนี่เนาะค่ะ บานดอกอะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นยังคะ นี่ ตายตายเยอะ เอาไงให้หมดเนี่ยค่ะไม่เอาหมดหรอก <laughs> กินไม่หวัดไม่ไหวนี่ค่ะ ไหน โอ้ย เก็บมันค่ะเพื่อนๆค่ะ ตำลึงค่ะ ตำลึงฝรั่ง เดี๋ยวชื่อภาษาอังกฤษ เอ้ย ชื่อภาษานี่เดี๋ยวนะ หาให้นะคะ เอาไปใส่ในใต้คลิปให้ค่ะ เขางามมากเลย โอ้โห ไม่รู้จะเอายังไงแบบไหนแล้วค่ะ มันสวย สวยมากจนนี่อะค่ะ โอ้ย พอแล้วค่ะ พอ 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 พอจริงๆแล้ว อุ้ย หล่น นี่ งามจนไม่รู้จะนี่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้วันนี้เราต้องขอตัวแล้วนะคะ จบด้วยยอดตำลึงงามๆนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ งามๆ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะ เพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยเด้อจ้ะ ฝากติชม ฝากเป็นกำลังใจเด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าประชาพาไปดูไปชมอะไรอีกเนาะค่ะ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆค่ะ งามมากเลย โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนายดูในตะกร้านะก่อน เต็มแล้ว นี่ <laughs> เก็บแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะ งามมากเลย โอ้ย โอ้ย แดดส่อง นี่ค่ะ เก็บแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้ว บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ งาม เอาไปลวกไปผัด ไปนี่ใส่ไข่ค่ะ ทอดใส่ไข่ ตะวันยังไม่ตกดินเลย เย็นนะคะเนี่ยค่ะ ตอนเย็นแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า นี่ค่ะ ยอดยังฉลองอยู่นู่น เอาไม่ถึงหรอกค่ะ